กระโต้โจเล่คนไหน
กาฟิลนี่กาฟิลกาโต้ตัวอีกตัวหนึ่ง
เอามันไปเก็บเอามันไปเก็บ
เปิดมันเขาอยากรับแขก
มโนมันไปเก็บห้องนู้นไปลูกไป
ไม่ป้างามแกก็แกก็เลี้ยงแมวไม่บางทีเราไม่รู้ว่าใครเลี้ยงแมวไม่เลี้ยงแมวนะ
ดูอยู่
แต่ว่าส่วนตัวไม่ค่อยจะให้มายุ่งเวลาทำขนมหรือว่า หรือว่าเวลาอะไร
เอาไปทีละตัวลูกเอาไปสองตัวมันจะไม่ไหวนะลูก
อืม คือเลี้ยงแมวมันดีอย่างหนึ่งมันไม่มีหนูเลย
อืม
หนูไม่มีเลยครับ
เป็นบางตัวครับ
หนูไม่มีบางตัวก็ไม่กลับอะเนาะ
บางตัวก็ไม่ยุ่งกับหนู
ใช่ไหม
โอ้ยอันนี้สองตัวนี้เจอไม่ได้เลย
โอ้โหอย่าให้สัตว์อะไรรอดมานะ
ขนาดเจอนกอยู่หน้าต่างนี่แบบ คางนี่สั่นละ
อยู่ในกระจกนะ
อืม
อยู่ไม่ได้ข้างนอกนะ
ตัวเองอยู่ในบ้านแต่นกก็อยู่นอกบ้านคางนี่สั่นไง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 
ป้างามก่อนหน้านี้อ่ะ หนูอ่ะเปลี่ยนมาสามรอบแล้วนะหนูจะไปซื้อเนี่ย แบบถ้วยใหญ่ๆเลยเอามาตั้งเขาเรียกอะไรนะต้นไม้อ่ะ
อะไร
เป็นใหญ่ๆเลยเนี่ยอย่างเงี้ยแหละ เฟิร์นเนี่ยแหละใหญ่ๆเลยแล้วนกมันมาทำรัง
อืม อืม อืมเราก็ไม่กล้า
เออเป็นสิบระลอกอ่ะเป็นแบบเป็นปีเลยนะเนี่ยหนูอ่ะเพิ่งเอาออกหนูเพราะว่ามันเหี่ยวแล้วต้นไม้มันเหี่ยวไง